พุทธธรรมสำหรับนักบวชมาเช้าของวันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2560 ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเพื่อเฝ้าทูลถามธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้เฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะมา เฝ้าทูลถามถึงกรรมฐานกองของการเพ่งสีเหลือง ให้ก่อเกิดอารมณ์ฌาน หรือว่าเข้าสู่ฌานนะเจ้าค่ะ ในกรรมฐานกองนี้ ในแบบที่ ๒นั้น เราทำแบบไหน ยังไงล่ะเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกทั้งหลายได้น้อมไปประพฤติปฏิบัติตามด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ในแบบที่ ๒นั้น เราไม่จำเป็นก็ได้ลูก ที่จะต้องไปนำเอา สิ่งของต่างๆที่เป็นสีเหลือง ไม่จำเป็นต้องไปเล่น ไปเพ่งไปดู จนให้เราจำภาพได้ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปเสียเวลาอย่างนั้นก็ได้ลูก และในแบบที่ 2นี้ เหมาะสำหรับคนที่ มีพลังของสมาธิ มากในระดับ ที่เคยฝึกมาแล้วหรือว่า เคยมีของเก่ามาแล้ว ตั้งแต่ในอดีต หรืออาจจะมีพื้นฐาน ของสมาธิมาแล้วบ้าง ซึ่งสามารถควบคุมจิตของตน รวมพลังของจิต ให้นึกเห็นภาพใดภาพหนึ่ง ที่เป็นสีเหลือง คือนึกขึ้นมาได้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องไป สัมผัสทำความคุ้นเคย หรือว่าจับ ภาพสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ สามารถนึกขึ้นได้เลย เช่นถ้าเกิดว่าเรา จะนึกขึ้นมาว่า ตรงหน้าของเรานั้น มีองค์พระพุทธรูป มีขนาดพระวรกายนั้น เท่าเทียมกันกับกายของมนุษย์ นั่งลอยอยู่ สูงเหนือศีรษะของเราขึ้นไป และเป็นองค์พระพุทธรูป ที่มีสีเหลืองอร่ามสวยงามยิ่งนัก เรานึกขึ้นเช่นนี้ ภาพนั้นก็สามารถเกิดขึ้น และปรากฏชัดเจนแก่เรา เราก็สามารถ ที่จะจับเอาภาพที่เรานึกขึ้นมานั้น ไปทรงอารมณ์ และนำไป ใช้ในการ ที่จะทำสมาธิได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปสัมผัส ไปเล่นอยู่กับสีเหลือง ให้จำภาพเหล่านั้น ติดตาติดใจ พระยาธรรมเอ่ย หรือว่าเราจะนึกขึ้นมา โดยนึกถึงภาพธงสีเหลือง ที่สวยงาม ธงที่ไหวไปไหวมา ตามลม แต่เป็นสีเหลือง และเรา ก็จำภาพแห่งธงสีเหลืองนั้น เอาไว้ จำให้ติดตาติดใจ โดยความคิด นึกขึ้นมาก็เห็นภาพอย่างชัดเจน และสามารถ ส่งภาพนั้นได้ และทำสมาธิไปโดยภาพนั้นได้เลย หรือว่าจะเป็นสิ่งอื่นๆ ที่เรา หยิบที่จะนึกภาพขึ้นมา โดยไม่ต้องไปสัมผัส นั่งหลับตา ตั้งใจว่าจะทำกรรมฐานกอง ของการเพ่งสีเหลือง ให้ก่อเกิดการเข้าฌานฝึกฝนอบรมจิต ให้มีพลังของสมาธิ เราก็นึกขึ้นมาได้เลย หยิบเอาภาพนั้นขึ้นมา โดยความคิดของเรา เป็นตัวกำหนด พระยาธรรมเอ่ย เมื่อเรา เลือกที่จะหยิบเอาภาพใดขึ้นมาแล้ว เราจงจับภาพนั้น ให้ดี จำภาพนั้นให้ทรงไว้อยู่เช่นนั้น จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง เช่นวันนี้ จะให้เราทั้งหลาย นึกถึงองค์พระสีเหลือง ซึ่งบางคนอาจนึกได้ บางคนอาจนึกไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ให้พยายามคิดตามก็แล้วกันนะลูก เพื่อให้ภาพนั้นปรากฏชัดเจน แก่ลูกทั้งหลาย เราก็ตั้งใจ นึกดู ตอนนี้ ให้เราทั้งหลาย ปรับจิตปรับใจให้ว่างให้โล่งให้โปร่ง ให้เบาสบาย ไม่มีความทุกข์กาย คือความเจ็บปวดรุ่มร้อน ความเจ็บความหนัก ที่มันอยู่ในตัวของเรา ไม่มีสิ่งเหล่านั้น ปล่อยกายให้สบายว่างๆไม่ยึดไม่ถืออะไรทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อกายของเราว่างแล้ว ทุกสิ่งและทุกอย่าง ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆตัวบุคคล หรือว่าสิ่งของเข้าของ รวมถึงความเจ็บหรือความป่วย มันก็ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตนของเรา เราทิ้งมันปล่อยมันตัดมัน ให้ว่างให้โล่ง ไปจากตัวของเราเสีย ตัดความยึดถือในร่างกาย เสร็จแล้วเราก็กวาดเอาความคิด ที่ว้าวุ่นวุ่นวาย ที่มันฟุ้งซ่านนักหนา อยู่ในความคิดของเรานั้น ตัดมันทิ้งมันไปเสีย ให้ความคิดนั้น ว่างโล่งเบา สบาย เมื่อตัวไม่มี ความคิดนั้นหรือจะมี มันก็ต้องไม่มีด้วย แล้วหายใจเข้า อยู่กับลม เอาความรู้สึกสัมผัสแค่ลมเย็นๆหายใจออก เอาความรู้สึกสัมผัสกับลม ให้ลมภายนอกและลมภายใน รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ปรับจิตปรับใจปรับกายเช่นนี้ ให้รู้สึกตัวเบา ปราศจากสิ่งใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วให้ทุกคน เอาความรู้สึก นึกขึ้นมาว่า ตอนนี้เรา อยู่ใน ที่อีกที่หนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ที่ที่เรา เคยนั่งอยู่ ไม่ยึดติดยึดถือ กับที่ที่เรา มีเป็น เห็นแต่ความว่างโล่ง ความรู้สึกคล้ายคลึงกันกับว่า เราไปอยู่ในที่อีกที่หนึ่ง ที่เงียบสงบ ที่มีคลื่นพลังความบริสุทธิ์มากมาย แล้วเรา ก็เห็นองค์พระพุทธรูปองค์หนึ่ง ที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นองค์พระ ที่มีความสว่างไสว ทรงพลังฉัตรพลังรังสี เป็นสีเหลืองสว่างเจิดจ้า แสงสีเหลืองนั้น ส่องกระทบมา ที่หน้าผาก ที่ฝ่ามือซ้ายและฝ่ามือขวา ส่องสว่างลงมาที่ตัวของเรา เอาความรู้สึกมองขึ้นไป เห็นองค์พระสีเหลือง เหลืองอลัม ส่องแสงสว่างคล้ายคลึงกันกับว่า องค์พระนั้นเป็นสปอตไลท์ ที่มีแสงสีเหลือง ส่องมาที่ตัวของเรา เราก็จับภาพนั้นเอาไว้ นึกถึงองค์พระสีเหลือง สว่างไสวด้วยแสงสีเหลือง ทรงพลังตรงลงมาที่ตัวของเรา และที่ที่เรานั่งอยู่ต่อหน้าองค์พระนั้น ก็ไม่ไกลนัก ห่างกันสัก2 เมตร เหมือนคล้ายคลึงกันกับว่า เราได้เข้าไปนั่งใกล้ พระพุทธรูปองค์นั้นมาก และเราก็ยังคงตั้งสติอยู่ กับภาพของพระพุทธรูปสีเหลือง ที่มีแสงสีเหลืองสว่างไสว ส่องลงมาที่ตัวเรา เราก็บริกรรมไป องค์พระพุทธรูปสีเหลือง นึกในใจ จนจำภาพนั้นได้และจับภาพนั้นเอาไว้ เมื่อเรา มีจิตที่ตั้งมั่น ทรงอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว คือนึกเห็นแต่ภาพองค์พระกับเราเท่านั้น แสงสีเหลืองสว่างไสว ที่กลุ่มลงมาที่จิตที่กายที่ใจของเรา เราก็มองดูแสงสีเหลืองจากองค์พระ น้อมพลังที่เย็นพร้อมกับ แสงสีเหลืองนั้นเข้าสู่ศูนย์กลางกายของเรา เราก็นึกถึงองค์พระ ที่มีแสงสว่างที่สว่างไสว เป็นแสงสีเหลือง น้อมด้วยพลังเย็นเข้าสู่ศูนย์กลางกาย นึกถึงองค์พระสีเหลือง เราก็น้อมเอาพลังเย็นพร้อมด้วยแสงสีเหลืองเข้าสู่กายของเรา จนคล้ายคลึงกันกับว่า มือของเรา ก็ได้จับพลังงานสีเหลือง ที่เย็น ตัวของเรา ก็เป็นสีเหลืองใส เหมือนแก้ว เป็นพลังสีเหลือง เราก็น้อมพลังไปเรื่อยๆจนตัวเราอาจจะค่อยๆลอกออก ลอกออกจากสีเหลือง จากที่มือเราสีเหลือง เราก็จะเห็นลอกออกลอกออก เป็นแก้วใส ลอกมาถึงที่แขน ลอกมาที่ลำตัวของเรา จากสีเหลืองอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ลอกผ่านไปฝั่งมือ ฝั่งซ้าย ลอก ทิ้งไป สีเหลืองนั้นหายไป เหลือสีขาวอยู่ครึ่งหนึ่งสีเขียวอยู่ครึ่งหนึ่งในตัวของเรา และสีขาวก็ค่อยๆดันพลังสว่างลงมาจากองค์พระ ตอนนี้แสงที่มาจากองค์พระก็เริ่มเป็นสีขาวสว่างดันลงมายังฝ่ามือข้างขวา ของร่างกายเราและคลื่นพลังสีขาวนั้นก็ดันให้คลื่นสีเขียวหายไป ตัวเราสว่าง เหมือนหลอดไฟ สว่างไสว ระยิบระยับแวววาว เราเอาความรู้สึกน้อมขึ้นไปมอง ที่องค์พระ องค์พระก็เป็นแก้วใส ระยิบระยับ หรือพระองค์ท่านอาจจะทรงผ้า จากสีเหลืองกลายเป็นผ้าออกสีเขียวระยิบระยับระยิบระยับไป และภาพสีเขียวระยิบระยับนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าระยิบระยับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีใสๆเหมือนเพชร ระยิบระยับสวยงามยิ่งนัก เราเห็นองค์พระทรงยิ้มให้เรา เราเห็นทรง มีใบหน้าที่เมตตาแก่เรายิ่งนัก และเป็นภาพที่ปิติอิ่มใจยิ่งนัก องค์พระท่าน ก็ยังคงส่งพลังให้เรา เราก็ยังคงน้อมพลังจากองค์พระอยู่เพียงแต่จากสีเหลืองกลายเป็นสีขาว สีเขียวสีฟ้าสี ต่างๆที่มันปรากฏขึ้นมาเมื่อกี้ก็หายไป จนตอนนี้เหลือแต่แสงสว่าง ที่สว่างไสว องค์พระ อาจจะแยกกายออกมาเป็น หลายหลายองค์ จากองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่ แปลงพลังลงมาเป็นองค์เล็กๆที่ลอยมารอบๆตัวของเรา แล้วก็ลอยอยู่ รอบๆตัวเราลอยไปลอยมา ลอยไปลอยมา เป็นแก้วใส ลอยลงมาอยู่บนฝ่ามือของเรา เราก็ทรงสภาวธรรมเช่นนี้ไว้ แล้วก็ฝึกถอยกลับ ไปสู่ ความนึกคิด ที่เราตั้งจิตไว้ว่า องค์พระเป็นพระพุทธรูปสีเหลือง เราก็กลับไปจับภาพสีเหลือง แล้วก็น้อมพลังสีเหลือง แล้วก็ทรงอารมณ์ไว้อย่างนั้น ต่อไป แล้วมันก็จะค่อยๆมีสภาวธรรม ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ จนสว่างไสว จนตัวเราก็สว่างไสว แล้วเราก็ถอยกลับมาใหม่ เริ่มต้นใหม่อีก นึกถึงองค์พระสีเหลืองอีก แล้วก็จนกว่าจะเปลี่ยนสีอีก การทำเช่นนี้อยู่บ่อยๆ จะทำให้เราฝึกเข้าฌานออกฌานได้ง่าย จะทำให้เรารู้ว่าเราสามารถทรงฌานหรือว่าเข้าสู่ฌาน ได้อย่างรวดเร็วขึ้นหรือเปล่า ภาพองค์พระหรือว่าสีสว่าง ที่เป็นสีเหลืองกลายเป็นสีขาวได้ไวขึ้นหรือเปล่า หรือว่ายังคงช้าอยู่อย่างเดิม แล้วถ้าเกิดว่าเราจะให้เป็นสีเหลืองอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่ง เราจะทำได้หรือเปล่า เห็นองค์พระสีเหลืองปุ๊บแล้วสีเปลี่ยนเป็นสีขาวสว่างเลยหรือเปล่า ตัวเราสามารถเข้าสู่ฌานได้เลยคือตัวเบาอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวตั้งมั่น วางเฉยกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยได้หรือเปล่า เราฝึกทำเช่นนี้ละพระยาธรรม ฝึกทำไปทำมาฝึกทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆเมื่อทำไปแล้ว เราก็จะสามารถ เข้าถึง ฌานนี้ได้ อย่างสูงสุดในที่สุดลูกเอ๋ย พระยาธรรมเอ๋ย การฝึกกรรมฐาน ในรูปแบบที่สอง ของการเพ่งสีเหลือง ก็เป็นเช่นนี้ล่ะลูก
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาชี้ทางสว่างให้ลูกได้เรียนรู้ศึกษา ในรูปแบบของการทำกรรมฐานแบบที่ 2นี้ ลูกเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมไปประพฤติปฏิบัติตามและเผยแผ่ให้แก่ญาติธรรมทั้งหลายได้ศึกษากรรมฐานกองนี้ตามเพื่อความสำเร็จของลูกทั้งหลายเพื่อจะได้เข้าสู่พระนิพพานพระพุทธเจ้าค่ะสาธุ